ผู้แดดพี่น้องแต่ว่ามีลมแน่มื้อนี้เนาะ ลมพัดห่วงเข้า เพื่อยเพื่อยอยู่ปะลุงไงเนาะ เตรียมก่อน พากันมัดได้กันสิพากันค้นเข่าบัดนี้เนาะ กู้เข่าไปได้จังเกี่ยวไหมนิวก็ลงมาจักลงมาเก็บอันเข่าน้ำเพิ่นเอ้ยนิวก็ได้ ซอยกันพวมน้องพุ่นนอน โดยสบายดี อ่า สบายดีทั้งลุงอ้วนเฮาก็มาที่เก่ามื้อนี้ก็ได้ ตอนเที่ยงกำลังแดดๆเลย
มาตอนแดดก็บ่แห้งพี่
เออคันบ่มาตอนแดดบัดบ่แห้งได้บัด ต้องเอาตอนแดดๆนี่แหละ
ย่องเลย
ย่องเลย แดดกระทนฝุ่นกระเทงได้นี่ ชีวิตชาวนา เพื่อจะได้มีข้าวเนาะทางนี้ก็ได้ แก่ไม่รักหมกขมัง มาค้นเข่าบัดนี้ปลาลุงไงเนาะนี่ รถลงบ่ได้ <laughs> รถลงบ่ได้อะไรก็บ่มีรถอีก รถมันอันเพพี่น้องไงเนาะ ก็เลยบ่ได้เอาลงมา พากันคนบาดนี่ใครดอกลุงอ้วนเราแข็งแรงอยู่ มาบาดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย อึ๊บ อ้าว โอ้ เจ็ดมัดกันจนเซ่พี่น้องเอ้ย น้ำบ่น้ำนั่นสิจมบาดนี่ ไปไปไป อึ๊บ เจ็ดมัด อ้าวมาดูไงเนาะเปิดคลิปออกมา ก็ลมพัดห่วงเข่าเพื่อเพื่ออยู่พี่น้องไงเนาะ โอ้กำลังสีพากันลงมามัดเข่ามัดน้ำบาดนี้ปลาลุงไงเนาะ เป็นบรรยากาศตอนบ่ายๆพี่น้องไงเนาะตอนนี้ก็บ่ายโมงพอดี พากันขึ้นกินข้าวพักเที่ยงปลาลุงไงเนาะก็เลยพากันลงมามัดเข่ามัดน้ำก่อนบาดนี้เนาะ ที่ว่าเฮาเกี่ยวเมื่อวานนี้ปลาลุงไงเนาะ มื้อนี้ก็ได้เวลาเก็บกู้เข้าไปแล้วบาดนี้เนาะเช้านี้เกี่ยวลงมาเกี่ยวแล้วพี่น้องเนาะคาบเช้า คาบแรงคาบบ่ายนี่เฮาก็สิลงมามัดมาคนบาดนี้ปลาลุงไงเนาะ ป้าผู้แดดพี่น้อยแต่ว่ามีลมแน่มื้อนี้เนาะ ลมพัดห่วงเข้า เพื่อยเพื่อยอยู่ปะลุงไงเนาะ นี่ก็พากันมามัดเข่าก็สามคนสี่คนทั้งแม่น้องนิวเนาะทั้งลุงเพิ่นเมื่อวานนี่แหละพี่น้องไงเนาะเพิ่นก็มาซอยอีกมื้อนี้ก็ได้ ซอยเกี่ยวซอยเก็บกู้นำกันพี่น้องไงเนาะ เอาก่อนอื่นก็สบายดีเด้อป้าลุงไงเนาะสบายดีและสวัสดีป้าลุง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องไงเนาะยินดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่น้องนิวอีกคือเก่าคือเดิมมื้อนี้ก็ได้ เปิดคลิปออกมาก็อยู่ให้หน้าคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางใดเดี๋ยวนี้เนาะ มีแต่ อยู่ทงไห้ทงนาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเลยเนาะเก็บกู้ฮอดฤดูกาลแล้วบาด เขาเลี้ยงเครื่องซุกไปเลย ฮอดเวลาเก็บกู้แล้วบาดนี้ปลาลุงเลยเนาะอย่างเดียวก็ลงมา มัดข้าวเอาวินเนอร์นอนแล้วเมื่อกี้นี่ ก็เลยลงมามัดข้าว ก่อนเฮาปลาลุงเลยเนาะ แดดพี่น้องเอ้ยมันนี่ก็ได้ แดดแต่ว่าใครอยู่มันเนาะมันมีลมหัวลมหัวหนาวออกเลย ตก ก็จะบอก
แจ้งครับบ่
ลุงก็อยากเข้ากล้องน้ำลุงก็ได้
โอ้เนาะ
<laughs> แจ้งนะเนาะ อยู่กลางแจ้งป่านนี่เว้ย เตรียมก่อน พากันมัดได้กันสิพากันค้นเข่าบัดนี้เนาะ กู้เข่าไปได้เป็นเกี่ยวไหม ลูกชาวนานี่เป็นหมดทุกอย่างเลยพี่น้องเลยเนาะ ทั้งมัดทั้งเกี่ยวทั้งดำ เป็นเบิดตีก็เป็น กินก็เป็นอีก <laughs> ตัวนี้เป็นมะคนตัวนี้เนาะ
กินบ่เป็น
ชีวิตชาวไร่ชาวนาพี่น้องเอ้ยมันเป็นเรื่องง่ายเลย แดดกระทนฝนกระสุ โอ้เอ้ยนิวก็ลงมาจักลงมาเก็บอันเข่าน้ำเพิ่นเอ้ยนิวก็ได้ ซอยกันพวมน้องพุ่นนอน โดยสบายดี
สบายดีเด้อ
อ่า สบายดีทั้งลุงอ้วนเฮาก็มาคือเก่ามื้อนี้ก็ได้ อึบเก็บมันเบิดได้ลุงอ้วนเอ้ย
หมดแล้วปั่นไปน้ำเลยเนาะ
เอ้ยมาแล้วฮอดยามปั่นก็จังปั่นวะ สิพาปั่นเพิ่นหลายตอนนี้ ฮอดยามปั่นจังปั่นอ้าวกบกบ
แม่ มีอะไรไหม
กบหรือเขียดบุกเดินไปเลย แดดแดดแดดพี่น้องเอ้ย ใครเนี่ยแต่ว่ามันมีมันมีอัน อันน่ะ มันมีลม มีลมแน่มันพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เลยเนาะเขาเฮ็ดเป็นกรรมเลยก็สิมาเก็บมาโฮมกันก่อน จังมัดบาด บ่เอามัดใหญ่ไปเลยได้เนาะ หาบของ พี่น้องเอ้ยเพราะว่ารถเฮามัน รถเพ โอเคก็เลยบ่ได้เอารถคน คนคนบาท ออกแห้งหน่อยหน่อยหนึ่งเนาะ เฮ็ดเป็นคู่ไว้เด้อลุง
พูดนะ
เอ้ามันจังบุลงเด้
มันสิลงเนี้ยคนเขารถแรงนี่
อ้าว
เดี๋ยวแรงเลย
เอาบัดเฮานั่นแหละเฮ็ดเป็นคู่ไว้ได้มันจังบ่ลืมนะ ตอนเที่ยงกำลังแดดๆเลย
ผมมาตอนแรกก็บ่แห้งพี่
เออคันบ่มาตอนแดดบัดมันบ่แห้งได้บัด ต้องเอาตอนแดดๆนี่แหละ
ย่องเลย
น้องเลย แดดกระทนฝุ่นกระเพงนั่นนี่ ชีวิตชาวนา เพื่อจะได้มีข้าวเนาะ
บ่เฮ็ดก็บ่มีกินติ
เออบ่เฮ็ดก็บ่มีกิน
ถ้ามีกินก็หลายเอาเอา
น้องเอ้ย มือก็ได้มันแห้งจะสิคุเลย เนาะ
ฮะ
ข้าวเนี่ยมันจะสิคุเลย
พูดแล้ว
ตำหนิแห้งพอนะ
ฮะ
ตำหนิแห้งพอเลย
เลี้ยงไว้อย่างนี้เลย
เรียบร้อยครับ ไม่ใช่ภาษา
อืม ตัวเลี้ยงเขาเนาะ ครับแล้ว
จะกำลงขอหน่อยเนาะ ฮะ
ฮะ
จะกำจะเห็น
อ่าครับ
หาบ่
แต่แต่ นิ้วได้เก็บให้กันหากำ หากำหกกำใช่รู้ อ่ามันรอดทุก
ไอ้เนี่ยแต่มีลม ลมพัดเย็นแน่
เฮ้ยเฮ้ย เอาตัวได้ตัวไฟเลย
เงิน เห็นฝนตกสิหน่อยเนาะก็เลยพากันมัดไปเว้นแน่ มัดแล้วก็พากันคนต่อไปจังถ้ามันบกคำก็จังเกี่ยวไหม เพราะว่าเมื่อเช้านี่เกี่ยวไปแล้วให้หนึ่งให้เติบ อ้าวก็ว่าพี่เดี๋ยวหมูหนีป้าวัดนี่เนาะ
นี่พี่ดิ
หน่อยกันนี่พ่อหน่อยหน่อยกัน พบกล้องแล้วผู้ใดก็ได้ บ่อยากเข้ากล้องน้ำขาดขาดเลย แห้งเสือพอกันเนาะ
แต่พวกกันนิว นิว นิวขำนะร้อยพวกนี่
หกเจ็ดกรัมผู้ชายโลด
โอเคครบแล้ว
มึงเก็บดีๆเด้อนี่เว้ย เก็บไปดีแน่เลยเว้ย เก็บไปเทื่อละอันที่โตไปก่อนใช่มันก็หล่นไปเลยวะ โอ้ เก็บเอามันเบิดเด้อห่วงมันเลย
ยางมัดให้
อืม
ยางมัดผมให้
จ้ะ
ยางมัดผมบ่
นิวอะไร
นี่นะ
ของมันนิว
เออของเขา แหะมันจบ
ผมบ่ได้อยู่แล้วเกี่ยวเขาว่านี่ หมดลายอยู่เลยพี่น้องน้องมือเพราะว่าเมื่อวานนี่เขาเกี่ยวลาย เกี่ยวเบิดมือเลย เกี่ยวเขาแล้วก็หาคุดกบ สามขอผู้ที่ตอกเนาะ สามบ่งเนาะ
อืมไปได้ยังว่าสั่นมันสั่นมัน
อืม หลายเติบพี่น้อยเนาะแล้วก็ไปพุ่นอีกสามให้ ที่ว่าเขาเกี่ยวตัวแรงว่านนี่ เอามัดข้าวก่อนสบันนี้ไปลงไหมเนาะ เดี๋ยวจะพากันคนอีกบาทหนึ่ง ฮะ
ของเจ้าก็ได้เงินเลย
สุกไปเลยเข้ากับพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาลงเงินเลย
อ้าวบาทนี้เนาะ ตัดภาพมาบาทนี้พะลุงเอ้ย กับมัดเขาเป็นที่เรียบร้อยบาทนี้ทางนี้ก็ได้ แก่ไม่รักหมกขมัง มาค้นเข่าบาทนี้พะลุงเอ้ยเนาะนี่ รถลงบ่ได้ <laughs> รถลงบ่ได้อะไรก็บ่มีรถอีก รถมันอันเพพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยบ่ได้เอาลงมา พากันคนบาทนี้ใครดอกลุงอ้วนเราแข็งแรงอยู่
หมดแรงนะ
<laughs> มันยังคือชิงหัวไปทางนั้นบาทนี้ กลัวมันใส่เข่าพี่เต้ พี่พี่มากลางพี่กลัว ขาหน้าหนูมีเข่า
รูปนะ
แล้วแหละพี่น้องไอ้เนาะมัดยังแต่ทั้งนั้นสองสามให้ให้ลุงแบ่งกันปะลุงไอ้เนาะ มัดชองคนชองเพราะว่า มันต้องเลนกับเวลาเด้เนาะลุงเนาะ อย่ามันคำก่อนพี่น้องไอ้ ก็เลยอย่างนิวกับลุงก็เลยมาคนผ่า ทางลุงเพิ่นมัดทั้งนั้น
วันไว้เนี่ย
โอ้คนละภาคก็ได้บาท คนละภาคก็ได้บาทสิละเสียบคนละภาค ไปเอาอันขากล้องก่อน ฮ่าแดดเลย กำลังห่อนแดดเลยแหมเพี้ย
เออเขาอยู่เป็นไง
นาเล่นาดำพี่น้องเอ้ย
ที่หลายเตี้ยกันหน้าเรา
อ่ะ นาเล่นาดำบาทนี่ ชีวิตชาวไร่ชาวนา บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน
ให้มาขี่อันนี้บ่ ให้มาถ่ายกันนี่
ฮะ
ล้วน
ถ้าหยัง
มาขี่นี่แหละ
ตาย ไปมา ของน้ามีขี่คือบุกี้
เดี๋ยว
ขี่ยังพอเข่าใช่
โอ้ย ถึงแม่คลาถึงแล้วจะ
เข้าไปดู
ได้ค่ะเขาขี่ไปหมดแล้วนะ
ว่าดอก
ข้างหลังจะวันนี้มาพูดเลย น้ำตีนนะ
ไป โอ้ยหมา
หือ ข้ามาบ่
อืม
เดี๋ยวนะ
หักมา คนจะไปขี่อยู่นะ สองเพื่อนกับทั้งนะเนาะ เสียบเงียงที่บอก ขาหน่อยขาลาย พี่ลุง เออลุงกับสลัดเนาะลุง อาพี่น้องว่าไปว่างมาค้นข่าวซอยหน่อยเด้อ ค้นค้นโมเมนรถค้นได้พี่น้องเอ้ย เกี่ยวเองค้นเอง
มันบ่อยู่อ่ะ
ฮะ อ่ะ
แต่ลายก็บ่อยู่เด้อ
หนาวสั่นวะ หนาวสั่นได้หลาย
มันขึ้นลาวสิได้เนี่ย
เปลี่ยนสิ่งดิ
<laughs> ไม่ไฟอำนาจเจ้ามีบ่
เห็นให้เด้อ
มีบ่ใช่
เนี่ยน่ะหอมแล้วนี่
ไป
หน้าหน้าแม่นี่
แม่นะ
ของเฮามีมันบ่งาม มันอัน มันเป็นว่ามันห่างมันอย่างไรมันเป็นกอน้อยนะมันทด ของเราน่ะงามของเราน่ะลำใหญ่คือรู้รู้
หมออย่าไปใส่นะเรานะ
มันใหญ่จะหมดเจ็บบาท ของเราน่ะเจ็บบาท
ว่าสิเหี้ยจ้ะ
ขางนี่ยังเซ็กอันนี้เรียกได้ขางนี่น่ะ
ตรงไหน
อ้อนใช่มัน เห็นว่ามัน ขาดเลยอันนี้เสียบเลย
ได้หรือบ่
ยัง ยังนี่ปะ
จะเบิ่งเนาะคือขนาดรุดอย่างนี้โอ้ยเอาใส่ ได้ก็รถ
เอา พอ
อันนี้ตกเลยทีนี้
พอแล้วเอาละ ปล่อยไปแล้วอ่ะ อ่ะ ไอ้ดอกมึงแล้วอันเค้กแรงอยู่ลุงอ้วนก็ได้ อ่ะไปแล้วพี่น้องไอ้เนาะ แล้วก็ได้นี่แมงนิ้วคนแล้วเมื่อกี้นี่กับลุงเพิ่นแล้วไปแล้วตัวนี้เนาะยัง สี่หาพร เตรียมคนทั้งนี้บาทนี่ ไอ้พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อป้าลุงเอ้ย มาขนเข่าซอยแมวนิ้วแน่ย่ามบายๆในแดดนี่เนาะ ฮ่า พากันคน ใกล้อยู่พี่น้องไอ้เนาะมันก็บ่ได้ไกลไปไหนนี่ข้างหลังแมวนิ้วนี่แหละเนาะ แต่ว่า ก็เมื่อยอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะใกล้กะ เพราะว่ารถเฮาลงบ่ได้ต้องจำเป็นพี่น้องเอ้ยเนาะจำเป็นคนเอาเอง เพราะว่ารถเฮาก็คือว่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยมันโค้งมันแตกเนาะตอนช่วงเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาน่ะ โอ้ยกินน้ำก่อน อ่า แห้งแน่พี่น้องเอ้ย ไปลุยต่อบัดนี้ คนเข้าพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ มาหาแม่น้องนิ้วบาทนี่ ไม่ขนาดก็จักได้ไรเนาะ เงียงทั้งหนึ่งชั้นทั้งหนึ่ง
นั่นน่ะก็ให้ คู่อันเล่นเบี้ยวเนาะ
เอ้ย
ได้นี่
ควร ลองเรื่องของเจ้าเด้อ
โอ้เป็นเบี้ยวเว้ย
เอาไม่ไม่ก็บ่งามเนาะ ไปจะเงาไม่ขลามจังบ่เมื่อย
ยาหาข้อมูลนะ
มันสั่นเลยเฮาอันอันนั้นมันจ่อเฮาเลย
นาทีน้าเกี่ยวเจ้านะ
เฮ้ย
น้าเกี่ยวเจ้านี่
พาตู้กูทีนะ
ยังอะไร
เอารถนะค่ะ
อ๋อเข้าไปแล้วเนาะอู้ลำเงี้ยแล้วก็
เออ เดี๋ยวจะบอกแล้วดอก
มึงบางเป็นไม่เบาๆเลยนี่สินักเลย
ทักกัน
ไม่ลำเกเลย
เอาขอแล้วดำน้ำเรื่อยอยู่ บอกแล้ว มันแห้งครับพี่น้องเอ้ย เปียกอยู่ เข้ามาได้ลูก
พอรับจักเลยล่ะ พอบอกไปลูก
สุดเลย
พอได้พี่แล้ว
ถ้าท่านสุดไกล
เจ็บแล้วพอ
เจ็บบ่
อืม คือกับมันไงเลย
มาบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย อึ๊บ อ้าวจ้ะ วู้ เจ็ดมัดกันจนเซ่พี่น้องเอ้ย น้ำบ่น้ำนั่นสิจมบาดนี่ ไปไปไป อึ๊บ เจ็ดมัดกันเลือตายไป เออ เจ็ดแล้วบ่
ยังอยู่
อ้า พี่น้องเอ้ย เบิ่งแล้วเจ็ดมัดก็เลือตายไป เพราะว่าเฮาบ่ได้หาบโดนเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาหาบมาหาบบาดเดียวเมื่อแรก เมื่อยพี่น้องเอ้ย ต่อกันอีกบาดนี้เนาะ เอาไปไปสาปลาลุงไงเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ จะได้ขอล่ำลาป้าลุงก่อนเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ยไปพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาค้นเข่าค้นน้ำพี่น้องเอ้ย แดดก็แดดผู้ ไปสาปาลุงไงเนาะไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะคลิปนี้ สบายดี